ในคลิปที่เรานะครับเราคุยกันว่ากันดั้ม Real Grade นะครับช่วงตัวที่มันออกมาต้นๆออกมาแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างง่อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายๆตัวนะที่มันยังค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะผมยกตัวอย่างเช่น Exia Red Flame อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือพวกเนี้ยมันมีจุดร่วมที่เหมือนกันก็คือ backpack อ่ะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับพวกนี้มันก็เลยดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแต่ถ้าถามผมว่าตัวไหนเนี่ยที่มันแข็งแรงที่สุดนะครับในช่วงแบบต้นๆที่มันออกมายังมีโครงสำเร็จอยู่นะยังไงอ่ะผมว่าทุกคนตอบเหมือนกันนั่นก็คือกันดั้ม Mark ทู ครับตัวนี้นะครับ ซึ่งนี่มีสองสีนะมีสีเอลโก้ครับคือสีขาวตัวนี้กับสีทีทานครับสีดำซึ่งตรงนี้ผมกำลังต่ออยู่นะครับ ตัวนี้มาจากกันดั้มเซต้านะครับ คือมันแข็งแรงมากๆอ่ะคืออันเนี้ยตัวเนี้ยผมต่อมาประมาณสองปีได้ละ ก็ยังดูแบบแข็งแรงอยู่ แล้วก็รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะ